สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปของที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะ มีอะไรบ้างไปชมกันเลย เริ่มกันที่ accessory ก่อนนะคะ เดือนมีนาเมษาเนี่ยใช้บ่อยมาก ใส่แทบจะทุกวัน ใส่แทบจะทุกงานนะคะ นั่นก็คือนาฬิกาค่ะ เป็นนาฬิกาของ Daniel Wellington นะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอาจจะเห็นยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์คนอื่นโชว์ให้ดูกันไปแล้วนะคะ เป็นรุ่น Classic Petite นะคะ ก็คือเป็นรุ่นคลาสสิก Petite แปลว่าเรือนเล็กนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะหน้าปัดแค่ 32 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ เป็นไซส์ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายไซส์เล็กผู้ชายแขนเล็กก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีพรีเซนเตอร์เป็น Kendall Jenner นะคะ สวยเชียวนะคะ ก็ความหนาแค่ 6 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็สายเป็นสายสเตนเลสถักนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถ ปรับเลื่อนได้ทุกขนาดข้อมือเลย สายเขานิ่มนะ รับกับข้อมือได้สบายมากๆเลยนะคะ เขามี ให้เลือกหลายสีนะ ก็คือมีสายสีเงิน สายสี rose gold แล้วหน้าปัดเนี่ยก็จะมีเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีดำนะคะ ก็คือมี4แบบให้เลือก แล้วก็มี2เรือนแล้วนะคะ เรือนนี้ก็จะเป็นหน้าปัดขาวสีเงิน ไว้สำหรับใส่กับ accessory ที่แบบเป็นสีเงินแบบนี้ แล้วก็อีกเรือนหนึ่งเป็น classic black นะคะ เคยรีวิวไปแล้วตอนคลิปอะไรนะ ของดำที่ใช้แล้วชอบช่วงนั้นนะ ก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะคะ ก็ใช้โค้ด techylady นะคะ ก็สามารถลด 15% ทุกรุ่นทุกแบบในเว็บไซต์ danielwellington.com นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ด้วยนะ ราคาเต็มนะคะ 6,250 แต่พอเวลากดสั่งซื้อเนี่ย เขาจะหักภาษีระหว่างประเทศออกไปนะคะ ก็เหลือ 5,000 พอใส่โค้ดลด 15% ก็เหลือ 4,250 เท่านั้นเอง มีเงินซื้อเวลาไม่ได้นะจ๊ะ แต่ซื้อนาฬิกาสวยๆใส่ได้นะคะ ใส่บ่อยใช้แล้วชอบค่ะ โอเค ต่อมาก็เป็นเครื่องสำอางบ้างนะคะ เริ่มจากงานผมนะ ช่วงนี้ผมยาวแล้วนะคะ ตรงปลายแห้งมากเลย ก็ได้ทดลองใช้อันนี้นะ ได้มาจาก Eve and Boy นะคะ ก็คือ Loreal Elseve Extraordinary Oil นะ อันนี้เป็นรุ่นที่ออกมาช่วง วาเลนไทน์นะคะ เป็นสีชมพูนะ ชอบตรงที่แบบว่าเนื้อเขา บางเบา ใช้บำรุงผมตอนไหนก็ได้ แล้วก็สีชมพูหวานแหววหวานแหววนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบหอม หอมกุหลาบอะใช้แล้วผมหอมมากเลยนะคะ ปลื้ม จริงๆ ใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะ ก็ถ้าเกิดดูคลิป favorite เก่าๆนะคะ ก็จะมีเป็นรุ่นอื่นอะแต่นี้มันรุ่นใหม่ออกมากลิ่นมันหอมดีแล้วก็ขวดสวยด้วย แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอันนึงนะคะ ก็คือนี่ Mamonde Pang Pang Hair Shadow นะคะ ก็เป็น Hair Shadow ที่ไว้ปิดเหม่งตรงเนี้ย นะเขาก็ชอบรวบผมนะ บางทีตรงนี้มันจะดูบางๆนะคะ ก็ ด้านหนึ่งเป็น cushion ฟองน้ำแบบนี้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Shadow นะคะ ก็แปะ เข้าไป แค่นี้ก็จะแบบตรงนี้ก็จะดูแบบว่าไม่เหม่งไม่ขาวแล้วอะโอ้ใช้ดีอะแล้วมันสีมันเป็นธรรมชาติด้วยนะ ชอบนะคะตัวนี้ งานผมอีกอันหนึ่งมันคือที่มัดผมนะที่ดูเหมือนสายโทรศัพท์มากเลย ชื่อว่า invisibobble นะคะ ก็คือมันมีหลายสีอะแบบใสสีฟ้าก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะแบบมันเก็บผมเนี่ยดูดิมันเก็บผมได้ มันจับผมได้อยู่เหมือนหนังกระติกอะแต่มันไม่ดึงผมมันไม่กินผมอะแล้วมันพอดีพอดีใช้แล้วดีมากเลยนะคะ แล้วแบบพอยืดเนี่ยแล้วมันก็จะสักพักนึงมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ ใช้ดีนะคะ ใครชอบมัดผมลองตัวนี้ดู มางานสกินแคร์บ้างค่ะ หน้าร้อนแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วคือกันแดดนะคะ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ตัวนี้บ่อยที่สุดนะคะ เป็นกันแดดจาก Bioderma นะคะ ชื่อรุ่นว่า Bioderma Photoderm Max SPF 50+ นะคะ เป็นรุ่น Dry Touch ชอบที่มันกันแดดได้เยอะมากอะกันแดดจากฝรั่งเศส กันแดดจากยุโรปเขาจะมีมาตรฐานสูงนะ ชอบที่ว่าเนื้อเขาบางเบามากเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง เนื้อเป็นเนื้อ fluid แบบเนี้ย ทาไปแรกๆอ่ะมันก็จะเหมือนเงาเงานิดๆนะ แต่สักพักพอมันเซ็ตตัวนะ มันจะแห้ง matte ไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่รบกวน makeup ด้วยอ่ะ ใช้ดีด้วย แล้วกลิ่นก็แบบไม่ผสมน้ำหอมเยอะนะ หน้าร้อนนี้ใครกันแดดหมดก็ลองดูนะคะ Bioderma หลอดสีส้มแบบนี้ค่ะ รองพื้นบ้างนะ ก็เป็นตัวนี้ It Cosmetics CC นะคะ CC Cream ชื่อเต็มๆก็คือ It Your Skin But Better CC นะคะ คือเขาชื่อว่า CC อ่ะ มันจะปกปิดรอยแดง รอยดำ รอยสิวอะไรเงี้ยได้ดีมาก แต่ว่าเนื้อเขาจะเหมือนรองพื้นเลยนะก็เคยไปเจอเจ้าของคุณเจมมี่เนี่ยเขามาเมืองไทยมาเปิดตัวที่เซฟอร่านะ หูหน้าเขาเป็นปื้นแดงนะเขาใช้ตัวเนี้ยทับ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 ปกปิดหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสารกันแดดในนั้นนะคะ เป็นแบบ physical คือทาแล้วก็ออกแดดได้เลยนะ มันไม่เป็นเคมี แล้วมันก็จะมีพวกสาร anti aging อ่ะ ตั้ง 4-5 อย่างอยู่ในเนี้ยใช้ดีนะ แล้วกลิ่นก็หอมๆ กลิ่นหอมแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ลองไปใช้ดูนะ ราคาสูงหน่อยแต่โกโก้มันเลิศมันจะมีหลอดเล็กกว่านี้ด้วยนะ อันนี้โกโก้ใช้สี medium นะคะ พอกหน้าชอบตัวนี้มากเลยนะคะ เขาเพิ่งออกมาใหม่นะ Kiehl's Calendula and Aloe Soothing Hydration Mask นะคะ เป็นมาสก์เจลเนื้อแบบนี้นะคะ เขาจะมีสารสกัดจากดอกดาวเรือง รู้สึกจะมีกลีบดอกดาวเรืองอยู่ในนี้นิดนึงด้วยนะ เป็นตระกูลดอกดาวเรืองนะคะ รู้สึกเป็นดอกดาวเรืองอินเดียหรืออะไรเนี่ยสักอย่างนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของอะโลเวรา แล้วก็กลิ่นแบบสดชื่นแบบอะไรอะ essential oil แบบ เลมอนเลมอนอ่อนๆนะ พอกทิ้งไว้จะรู้สึกเย็นๆบนใบหน้านะคะ 5 นาทีรู้เรื่องล้างออก ผิวจะรู้สึก soothing ก็คือปลอบประโลมผิวแล้วก็สดชื่นทันทีนะ แล้วก็ไม่แพงมากด้วย ประมาณ 1,900หรือไงเนี่ยนะ เริ่มขาย 1 พฤษภาเดี๋ยวรายละเอียดจะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ใช้ดีนะ ลองใช้ดูนะแล้วก็ได้ลอง palette ใหม่อันนี้นะคะ เป็นของ The Balm ชื่อว่า Highlight and Contour Palette เป็น palette ที่มีสี ไฮไลท์แล้วก็ bronzer นะคะ แล้วก็ blush highlight ก็จะเป็นแบบเนื้อด้าน2สีนะ เป็นสีเหลืองๆไข่ไก่ สีอมชมพู แล้วก็เป็นแบบ shimmer 2สีนะคะ ออกแบบแชมเปญกับออกแบบสีออกส่วนตรง3สีเนี้นะคะ ก็จะเป็น contour สีอ่อน contour สีเข้มแล้วก็ bronzer นะ bronzer มันจะออกส้มๆหน่อย แต่ก็ว่าใช้เป็น blush สวยนะ เป็น blush สีส้มๆนะ แล้วก็มี blush on สีชมพูนะก็ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เนื้อเขาดีนะของ The Balm ออกใหม่ ลองใช้ดู ลิปสติกเดือนนี้ได้เล่นลิปสติกจิ๋วนะคะของ GR Cosmetics นะคะ ขนาดจริงเขาจะเป็นแบบนี้รุ่นฝาแดงอะนะเขาออกรุ่นจิ๋วมาก็คือเซตนึงมันจะมี5แท่งนะเขาก็รีวิวไว้ในบล็อกแล้วละก็คือแบบ เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้พกในกระเป๋าอะถ้าเกิดพกอย่างเงี้ย โห5แท่ง10แท่งหนักกระเป๋ามากนะหรือเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากลองลิปสติกหลายๆสีนะเนื้อก็จะแบบเป็น velvet matte ก็คือ matte แต่ว่าไม่แห้งนะคะก็ดีเลยชอบมินิลิปสติกอาบน้ำบ้างนะคะอาบน้ำชอบตัวนี้นะเป็นของ Beauty Buffet นะคะ Very Thai Tamarind Shower Gel เป็นเจลอาบน้ำมะขามนะ คือแบบเนื้อก็จะเป็นแบบเนี้ยสีมะขามใช้แล้วแบบกลิ่นมันสดชื่นอาบสะอาดแล้วผิวแบบมันไม่ตึงอ่ะแล้วแบบ เป็น HA อ่อนๆช่วยผลัดผิวอะไรอย่างงี้นะแบบโอ้ยใช้ดีของ Beauty Buffet พวกกลิ่นอาบน้ำเนี่ยเขาดีหลายตัวนะคะก็ลองไปเลือกกลิ่นเลือกรสที่ถูกใจแล้วกันแต่ว่าเดือนนี้ก็ชอบกลิ่นมะขามเนี่ยค่ะใช้ดีมาถึงของกินบ้างโอ้ยคือแบบอร่อยมากนะคะตะบะแตกนะไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะ ก็คือ <laughs> เหลือแต่ซองแล้วว่าเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงสีทองอบแห้งเคลือบช็อกโกแลตเบลเยียมยี่ห้อ รักกันเป็นรูปช้างแบบเนี้ยเขามีขายที่สยามพารากอนนะนี่แบรนด์ส่งมาให้ชิมนะ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยข้างในนะเขาจะเป็นซองๆเนี่ยเป็นซองแบบเนี้ยในซองหนึ่งก็จะเป็นมะม่วงเคลือบช็อกโกแลตประมาณ3หรือ4ชิ้นนะคะช็อกโกแลตเขาจะเป็นแบบไม่หวานมากเป็น dark chocolate เบลเยียมอ่ะเบลเยียมช็อกโกแลตอร่อยอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นมะม่วงไทยอกร่องสีทอง กินแล้วแบบหยุดไม่ได้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะซองหนึ่งก็ประมาณ200มีข้างใน4ซองเล็กประมาณนั้นนะคะเป็นของฝากฝรั่งอะไรเงี้ยเขาน่าจะชอบนะ ต่อไปเป็นเกมนะคะเกมที่เล่นจบเดือนนี้นะเราก็อยากจะแนะนำให้เล่นกันด้วยนะคะเป็นเกมที่ชื่อว่า Little Nightmares นะคะเป็นเกมเจ้าเด็กน้อยใส่ชุดคลุมสีเหลืองนะคะผจญภัยไปในโลกที่แบบว่าน่ากลัวเหมือนฝันร้ายมากเลยนะโกโก้เล่นจบแล้วนะคะชอบมากให้8เต็ม10เลยนะเล่นไว้ในช่อง techyladygogo Plays นะคะใครชอบเล่นเกมก็ลองไลค์ไปติดตามโกโก้ได้อีกช่องหนึ่งนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะของที่โกโก้ใช้แล้วชอบเดือน มีนาเมษา 2560 นี้นะคะ หรือ 2017 นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามีอะไรก็จะมาแชร์กันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ตรงปุ่ม subscribe มันจะมีระฆังนะคะ ก็กดไว้ด้วยก็ดีนะ เวลาโกโก้มีคลิปใหม่มันก็จะได้แจ้งเตือนจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะโกโก้ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมมาจนจบนะคะ แล้วพบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ